อ๋อสวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้คำลอง พาพี่พาน้องมาลองมึง เพิ่นเกี่ยวเข่าได้พี่น้องเด้อ อันนี้อีก พิษณุโลกซี่กันครับตัวนี้ครับอีกธงหนึ่งครับสิบสามไร่พี่น้องครับตรงนี้ เอา เขาเป็นเขาล่มหลายได้พี่น้อง ครับเบิ่งนี่ ล่มทางปุ่นกะ ล่มเนี่ยยืนเนี่ยแต่ว่า พอๆกันครับลมก็ยืนนี่ เครื่องต่อเครื่องเลยหลับไป ก็เผลอลมสลายกว่า เบิ่งอันนี้วิ่งน้อยๆครับนี่ บ่ได้พี่น้องมีไปเลียดติดดิน <laughs> แล้วปัญหานี่คือ บ่ลมธรรมดาที่พี่น้อง มันมีน้ำพร้อมครับนี่ ครับยังมีน้ำอยู่พี่น้องแปะน้ำไปเลยแต่รถเกี่ยวมันก็ใจเย็นนะพี่น้องนะ ถือว่าเกี่ยวมาใจเย็นเติบครับ ค่อยๆไป เอามาลุ้นกันครับพี่น้องวันนี้ว่าจะได้ จักตันเนาะพี่น้องเนาะ จะผ่านบ่ นะครับ เฮ็ดหน้าปีนี้ทงนี้เฮ็ดยากยากพี่น้องครับ ตั้งแต่เริ่มว่านเลยครับน้ำปกติเพิ่นสิว่านแห้งแต่วันนี้ผมมาว่านหลาแล้วพี่น้อง มันว่านหลาว่านซ่าก็ทงทางเพิ่นทางพุ่น มันเลยเป็นมันถึกช่วงพายุมาพอดีครับ กลายเป็นว่า ต้องได้ว่านตม ว่าตมแล้วสูบน้ำออกอยู่เป็น เครื่องเดือนนี่พี่น้องนี่สูบน้ำเลย นะครับ จังได้เขาว่าปานนี้เอา นั่นก็ รถเกี่ยวมันก็ใจเย็นเติบพี่น้องครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่าจะเป็นทรงไหน เขาลมหลายอยู่ ห่วงกับ ฟังนี่ก็พ่อได้พี่น้องครับแต่ว่าบางมองมันก็เป็นห่วงไฟฝอยได้ไหมน้องเลย จังสี่กับพ่อได้พี่น้อง จังสี่นะเป็นห่วงประมาณนี้พี่น้องครับ เนี่ยห้องเขาเสียว่านี่ครับผม นี่ น้ำยังเต็มอยู่เลย มีน้ำอยู่ ครับมีน้ำอยู่ แล้ว กระสอบน้ำลงสาครับพี่น้องครับ กระสอบอยู่มันนี่ครับ ขออภัยน้องนะโอ้ยึกยึกยักยักเป็น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ น้ำลงสาครับเอา เกี่ยวไปท่องใดก่อน แล้วก็ต้องเวียนสายก่อนแหละครับ ทุกคนใจเย็นได้ครับนี่ใจเย็นใจเย็นเติบใจเย็นเติบ ก็บ่ได้เปิดน้ำหมด น้ำต้องได้ขังเนี่ยเปิดเนี่ยครับเพราะมัน นี่ ถ้าเทียกระสาอะไรออกหน้า ต้องให้สาบก มีรอยหัวรอยหัวอยู่ โอ้เพิ่นขามไปทางพุ่นเลยพี่น้องครับ ขามบ่ หรือบ่ขาม เบิ่งเพิ่นสิส่งไหนบ่ทันขามครับน่าจะมาส่งนี่ก่อน มาเบิ่งตอนมันเกี่ยวเขาล่มพี่น้องครับผมถือว่า รถเกี่ยวเจ้านี่ใจเย็นพี่น้องครับใจเย็นใจเย็น ถือว่าใจเย็นเติบเอ้าขามไปเลยครับพี่น้องครับ ขามไปทงพุ่นเลย เอามา ไปรัดเบิ่งทางพุ่นพี่น้องเดี๋ยวยางขามสายไปก่อน อันนี้ครับพี่น้องครับฟังนี่ก็มันสีลมทั้งสี่เลยพี่น้องนี่ <laughs> นี่ มีไปกับดินได้สี่เลยครับนี่ ที่แรกยืนเที่ยงที่รี่ครับ หมดพ่อมาเจอลมเจอพายุเขา ลมเมไปเลยพี่น้องเอ้าเพิ่นอยู่งานนั่นตัวนี้ผมไปผิดทางครับ เอาพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อน เอา โอ้ยหลงงานหน้าเจ้าของพุ่นเพิ่นอยู่ฟังพุ่นนะครับแต่ว่านี่ไปเป็นส่งนี้ไปครับมาเบิ่งเขาน้องเลย เอา ไปเบิ่งฝั่งนั้นพี่น้องกลับขึ้นทางเก่า เอ๊ะมาครับพี่น้องครับดิ เอาเบิ่งรถครับ ถือว่าเกี่ยวใจเย็นนะพี่น้องเด้อเจ้านี่เป็นเกี่ยว ใจเย็นอยู่ครับวันนี้ได้คิวแรกพี่น้องว่าอาจจะเป็นคิวแรกว่า แต่ว่ารู้สึกว่า รถสิใจเย็นครับ เออเขาลมค่อยๆก่อให้นั่นเด้อก่อขึ้นให้ ครับ อยู่ประมาณพี่น้อง เกี่ยวไปเลย ครับรถเกี่ยวใจเย็นเถอะครับ สบายใจ ทางนี้ไปเกี่ยวอะไรละ หกร้อยได้มั้งเด้อ ค่อยๆขอให้ไปหรอก เติม เอ๊ ครับร้อน แฟนเติมเติมครับ เอิดสุดห่วงพี่น้องบ่มีเหลือ ครับใจเย็นใจเย็นครับนี่รถเกี่ยวใส่ได้เลยครับ ค่อยขอดึงขึ้นให้พี่น้อง เกี่ยวเขาลมพี่น้องเลย รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนา เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า ตอนบ่ายนะครับผมจะรายงาน ว่าตรงนี้จะได้ ตั้งไหนผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งพี่น้องเนี่ย มันเกี่ยวกับถือว่า ผ่านนะครับการเกี่ยว เกี่ยวของลม มีน้ำพร้อมพี่น้องนี่โอ้ เออขอขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่กัน เนาะพี่น้องจะเห็นไหน <laughs> เอา ไปพอกันคลิปหน้าครับ ตอนบ่ายพี่น้องเด้อ เอาที่นี่สวัสดีครับผม